สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะมีรถกระบะสี่ประตูนะครับมาแนะนำคุณลูกค้าให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเอาใจเลยนะฮะวัยรุ่นนะครับหรือว่าคนที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูใช้งานสักคันหนึ่งนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะฮะเพื่อเป็นการช้านะครับเราไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E รถปี สองพันสิบห้า นะครับตัวเริ่มต้นนี่คันนี้คุณลูกค้าน่าจะสังเกตเห็นได้แล้วนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับส่วนของตัวสภาพรถเนี่ยเป็นสีเทานะฮะสีเทาเดิมโรงงานนะครับสีนี้เป็นสีหนึ่งนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ตัวรถเก่ายากนะครับที่สำคัญอีกอย่างเนี่ยทำไมโตโยต้านะครับถึงมีคนนิยมใช้เยอะนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในส่วนของกระบะนะครับถ้าเกิดเราดูว่าเป็นตัวที่แบรนด์ที่เป็นคู่คนไทยมานานนะครับโตโยต้านี่ก็ถึงถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับศูนย์บริการเยอะอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายนะครับไม่ว่าเราจะไปจอดเสียจอดซ่อมที่ไหนนะครับมีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแน่นอนอยู่แล้วนะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ด้วยนะครับถ้าเกิดเราทรัพย์เยอะหน่อยเข้าศูนย์เปลี่ยนแท้ไปเลยนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบก๊อปหรือว่าเป็นพวกแบบซ่อมอะไรอย่างนี้ได้เกรด A เกรด B อะไรอย่างนี้มีให้เลือกสรรได้เต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเราถอดหน้าเก่าออกนะครับและใส่เป็นหน้าล็อกโคแทนให้นะครับหล่อแน่นอนนะฮะจบเลยนะครับตัวรถปีสองพันสิบห้าแต่ได้หน้าปีสิบเก้านะครับคิ้วฝากระโปรงนะฮะเป็นโครเมียมนะครับตัวหน้าล็อกโคนี่เราเบิกให้ใหม่นะครับแท้สวยนะฮะแล้วก็ส่วนตัวของตัวโคมไฟหน้านะครับนี่ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับในส่วนของตัวโยงด้านหน้าเนี่ยตรงนี้มันก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่บางคนก็อาจจะชอบเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะครับบางคนก็อาจจะชอบเป็นตัวหน้าแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นในแนวของวัยรุ่นเนี่ยคือว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ออกไปจากร้านเลยจบแน่นอนอยู่แล้วครับเราไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียวนะฮะที่เราใส่ให้กับคุณลูกค้าหรือว่าเราแถมให้กับคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับสำหรับเครื่องคันนี้เนี่ยเป็น สองจุดสี่ ลิตรนะฮะเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ จี ดี นะฮะ สอง จี ดี ขีด เอฟ ซี วี นะครับก็จะเป็นตัว Revo ตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวเกียร์กระปุกนะฮะแต่ว่าเป็นตัว ห้า สปีดอยู่นะครับก็คือจะเป็นเครื่อง จี ดี ตัวแรกนะครับในส่วนของตัวเครื่องสวยนะฮะไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับคันนี้ทางร้านรับประกันให้เช่นกันเหมือนเคยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะชนเบาชนน้อยนะฮะอะไรแบบนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยเราเก็บรายละเอียดนะครับทำความสะอาดทุกอย่าง พร้อมให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับส่วนของ สองจุดสี่ เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่ประหยัดน้ำมันนะครับในการของกับการขับขี่อะไรแบบนี้นะฮะทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าเราจะเน้นออกต่างจังหวัดนิดนึงนะครับทำงานคุยงานต้องไปต่างจังหวัดบ่อยออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย สองจุดสี่ นะครับไม่กินน้ำมันแน่นอนอยู่แล้วประหยัดนะฮะถือว่าเป็นกระบะอีกตัวหนึ่งนะครับที่ประหยัดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเครื่องตัวใหม่แล้วด้วยนะครับถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวรถเนี่ยเครื่องตัวใหม่ตัวรถสวยหน้าหล่อจัดทรงแล้วนะครับคือครบเลยภายในคันเดียวตรงนี้เนี่ยสุดคุ้มแน่นอนครับผม เราดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยเรามีลายสองแบบนะครับนั่นคือ อาร์ อี สามสิบ แล้วก็เป็นตัว อาร์ พี เอฟ วัน แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวทรงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นตัวนี้ตัวรถมันจะดูคลีนกว่านะครับสะอาดเรียบๆนะฮะเท่ๆหมกๆหน่อยนะครับส่วนตัวของช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดทรงนะฮะประมาณสามนิ้วสอดนะครับตรงนี้กำลังสวยเลยตัวรถเดิมๆจริงๆถ้าเกิดรีโวเนี่ยถ้าเกิดเราโหลดติดพื้นมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวด้านใต้เนี่ยมันจะมีตัวคานเกียร์อยู่นะครับพอเราขึ้นลูกนงลูกหน้าอะไรอย่างงี้กลัวมันจะไปกระทบกระเทือนทรงประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเขาอยากให้กดหน้าจมไปเลยหรือว่ากดหลังจมไปเลยอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับแล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะโลโก้ Hilux นะครับตัวมือเปิดสี่บานนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะคันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว E นะครับรถปี สองพันสิบห้า นะฮะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของตัวสีนะฮะสภาพด้านข้างนะครับทุกอย่างเดิมๆโรงงานหมดนะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตัวยางลืมบอกไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับยางหน้าก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับปี สองพันยี่สิบ เบิกให้ใหม่แม็กใหม่ยางใหม่สี่ล้อเราเบิกให้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ในดูในส่วนตรงนี้หน่อยอันนี้นี่มีคุณลูกค้า request มาหลายคนแล้วนะครับตัวอาร์คตรงข้างประตูนะครับตัวลงตัวลอยตัวลงตัวน็อตอะไรต่างๆซอกประตูอะไรต่างๆนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คสวยนะฮะ รอยชงรอยเชื่อมอะไรอย่างนี้นะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับอันนี้เรารับประกันได้เลยว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะในส่วนของตัวภายในเนี่ยที่เราพูดกันในเรื่องของแอร์แบ็กกันเยอะเนี่ยนะครับตัวแอร์แบ็กเนี่ยมันสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะฮะเพียงแค่เรากุญแจมาเสียบตรงนี้นะครับมันอยู่ทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวซอกนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับสวยนะฮะเรารับประกันให้นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเราไม่มีอยู่แล้วว่าต้องมาหลอกลวงผู้บริโภคอะไรอย่างนี้เอารถไม่สวยเอารถชนมาขายนะครับมันมีความสุขหรือเปล่ามันไม่มีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเราใช้ไปซ่อมไปนะครับตรงนี้เนี่ยยังไงเราก็ไม่มีความสุขอยู่แล้วจะไปเสียเยอะทำไมนะครับในเมื่อคันนี้สภาพเปรียบเทียบกับป้ายแดงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกด้วยผ่อนสบายนะครับกับตัวสี่ประตูตัวเตี้ยหล่อๆแบบนี้นะครับส่วนล้อหลังก็จะเป็น อาร์ พี เอฟ วัน ขอบสิบแปดนะครับส่วนซีรีส์ยางนี่ก็จะเป็น สอง หก ห้า สี่ สิบ แปด นะครับสวยมากนะฮะมันก็ออกแนว clean clean หน่อยนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับตัวรถสีเทาแต่ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเรามาดูว่าเนี่ยตัวล้อแบบนี้เนี่ยเราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยตรงใจไม่ได้ปรงใจเท่าไหร่นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นลายอื่นได้ไหม ได้ครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเลือกกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยส่วนรวมของตัวด้านข้างรถเนี่ยเราดูเนี่ยผมว่ามันสะอาดคลีนนะครับแล้วก็หล่อทันยุคทันสมัยดีนะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไปแต่งเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับสบายๆอยู่แล้วสำหรับตัว Revo นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวของแต่งเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับเรายังใส่เป็นหน้าโลโก้ปี สิบเก้า ได้เลยนะครับทุกอย่างมันจะตรงบล็อกเดียวกันนะฮะสามารถใส่อะไรอัปเกรดอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันหมดนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนด้านท้ายนะครับ สำหรับตัว E คันนี้เนี่ยฝาท้ายนะฮะเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับไฟเบรกตรงที่สามนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติอ่ะตัวนี้นะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับตรงนี้มีคุณลูกค้าสอบถามมาเยอะนะครับ ว่าสมมติว่าไฟท้ายทำไมเป็นอย่างนี้มันเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับมันจะมีไฟตัดหมอกมาด้านข้างหนึ่งนะครับพอเวลาเขาขับในเวลากลางคืนนะครับหมอกเยอะมองไม่เห็นอะไรแบบนี้มันก็มีไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้นะฮะอันนี้มันจะเป็นตัวแรกนะครับจะเป็นตัวแรกแต่ถ้าเกิดเป็นแบบตัวใหม่ๆเนี่ยไม่มีแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับอันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดแม็กไลเนอร์อะไรอย่างนี้นะครับเดิมๆโรงงานอ่าผมเปิดให้ดูหมดเลยกันนะครับเมื่อกี้เราดูซอกตัวข้างประตูไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะตัวนงตัวน็อตนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆนี้เดี๋ยวส่วนตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลงน้ำยาให้อีกทีนึงมันได้ดูดำเงาสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านรถจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับตรงไหนเพิ่มเติมยังไงบอกได้นะฮะเดี๋ยวเรา service ให้นะครับสวยเลยนะฮะเดิมๆนะครับเรียบๆนะฮะ บอกแล้วนะครับเราคันนี้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวสี่ประตูเนี่ยนะครับโตโยต้าถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมากนะครับเรามี สองจุดสี่ ตัว E คันนี้เข้ามาแล้วเรียบร้อยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในของตัว E กันบ้างดีกว่าครับไปเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับสภาพภายในนี่นะฮะคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว E ขึ้นมานะฮะมันจะมีการตัดด้วยพลาสติกสีเงินนะครับแล้วก็ส่วนของตัว Airbag เนี่ยมีให้ด้วยกันถึงสามจุดนะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับหนึ่งใบนะครับตรงพวงมาลัยคนขับอีกหนึ่งใบแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับอีกหนึ่งใบนะครับส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับตรงนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะตรงนั้นใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับส่วนถัดลงมาอีกนิดนึงนะฮะระบบตัวปรับอากาศนะครับก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับส่วนของตัว E นะฮะเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับกดวางนะครับแล้วก็ตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับตรงนี้ก็แสดงการแจ้งเตือนอะไรต่างๆในข้อมูลของการขับขี่นะครับมีตัวปุ่มฝั่งซ้ายนะฮะไว้ควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ให้นะครับส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจะจะออโต้ฝั่งเดียวนะครับส่วนปุ่มไฟตัดหมอกนะครับจะอยู่ด้านข้างขวามือนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับเป็นตัว สอง จี ดี แต่ว่าเป็นตัว Revo เริ่มต้นนะครับยังเป็นตัวเกียร์ manual หรือว่าเกียร์กระปุกห้า speed อยู่นะครับแล้วก็ตัวฐานเกียร์นี่ก็จะตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินอีกเช่นกันนะครับเพิ่มความสวยงามให้สำหรับตัวที่เป็นแบบ รองท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายเยอะแยะนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราดูเนี่ยแอปพลิเคชันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเราสามารถเปลี่ยนเอาของพวกตัวท็อปอะไรเงี้ยมาใส่กับตัว E ของเราได้นะครับแล้วก็สำหรับใน ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีปุ่ม Eco Mode นะครับกับ Power Mode มาให้นะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำเดิมๆโรงงานเลยนะครับกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ส่วนตัวที่บังแดดเนี่ยนะครับกระจกแต่งหน้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งคนนั่งข้างคนขับอย่างเดียวนะครับฝั่งคนขับไม่มีนะครับไฟเพดานไฟอ่านแผนที่นะครับช่องเก็บแว่นตานะครับอะไรอย่างนี้ครบหมดทุกอย่างนะครับตัวรถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาถูกด้วยนะครับรถปีใหม่แบบนี้นะฮะน่าใช้แบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสี่ประตูนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยตอนนี้จะมีตัวรถสี่ประตูนะครับหรือว่าเป็นพวกขับสี่อะไรเงี้ยเข้ามาในที่ร้านเยอะนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อันอยากจะแนะนำเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวภายนอกนะครับแล้วก็ภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอันไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดู Revo สองจุดสี่ ตัว E สี่ ประตูคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ TOYOTA Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็นตัวเตี้ยสี่ประตูรถปี สองพันสิบห้า นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับอันย้ำอีกรอบนึงนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดอยากเป็นเจ้าของอยากมาทดลองขับนะฮะอยากดูตัวรถที่ร้านนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ